รายงานล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องเขตการเลือกตั้งที่หลักสี่เพิ่มเติมมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ 1 เราได้เห็นเพชรกรุณพลจากก้าวไกลลงพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็ 2 ก็เดิมทีคิดว่าเป็นผู้การแต้มจะลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไม่ใช่รักษาคือไปชิงพื้นที่นี้กลับมา
ครับ เป็นผู้สมัครเดิมฮะ
ค่ะ นะคะของประชาธิปัตย์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีอรรถวิชช์จากพรรคกล้าเนี่ยก็ลงไปชิงชัยประกาศตัวแล้วว่าจะลงไปอันเนี้ยจะกลับไปชิงของตัวเองกลับมานะคะทีนี้ปรากฏว่ารายงานข่าวว่าตอนนี้ก็จะมีตอนนี้เนี่ยมีรายงานข่าวจากไทยโพสต์นะคะไทยโพสต์เนี่ยบอกว่าเขตหลักสี่จตุจักรเนี่ยประชาธิปัตย์ตัดสินใจไม่ส่งผู้สมัครค่ะเพื่อรักษามารยาทของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะเป็นพื้นที่ของพลังประชารัฐอันนี้ประชาธิปัตย์นี่ตบหน้าพลังประชารัฐเลยนะ
ครับ ครับ ฮะ
เพราะเวลาฉันเลือกตั้งทีไรแกจะเข้ามาวอลแวร์ฉันทุกที
ฮะ
ให้รู้จักว่ามารยาทบ้างนะเขาบอกเพื่อเป็นการรักษามารยาทเขาจะไม่ส่งเพราะนี่เป็นของศิระถ้าเป็นศิระก็เป็นพลังประชารัฐ
ครับ
ก็เลยมีแนวโน้มว่า ฐานเสียงของประชาธิปัตย์ ที่เขตหลักสี่จตุจักรนั้นเนี่ยจะไปเทให้กับอรรถวิชช์
ครับ
ซึ่งก็เป็นประชาธิปัตย์เดิม
ครับ
แล้วก็ไปตั้งพรรคกล้ากับคุณกรณ์ก็ประชาธิปัตย์ด้วยกันนะคะแล้วก็จะให้การรัฐฐานเสียงของประชาธิปัตย์อันนี้ฉัน คิดว่าข่าวนี้พลาด
ครับ
แล้วเขาบอกเขาจะหนุนสกลธี
ไม่สกลธีเนี่ยจะมาสนับสนุนอรรถวิทย์ด้วย
สกลธีจะในพื้นที่นั้นน่ะจะไปหนุนอรรถวิทย์ด้วยเหรอ
ครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันด้วย
ก็สกลธีจะตั้งพรรคใหม่อ่ะ
<laughs>
อันเนี้ยข่าวอันเนี้ยสลับซับซ้อนแล้วมันเป็นการซ้อนกันที่มันไม่เป็นตรรกะ
ครับ
เพราะสกลธีเนี่ยนะคะหลังจากลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ยอีกหน่อยเขาคงจะลิฟตำแหน่งอ่ะ
ฮะ
เขาก็จะเปิดตัวลงสมัครผู้ว่ากทมในนามพรรคการเมืองพรรคใหม่พรรคหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในระหว่างการจัดตั้ง
ครับ
เรารู้ชื่อพรรคแล้วรู้ใครจัดตั้งแล้วแหละแต่ว่าเขายังไม่เสร็จ
ครับ
เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะประกาศตัวหลังปีใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณสกลธีเนี่ยเขามีพรรคการเมืองใหม่
ครับ
เขาจะเอาคะแนนเขาเนี่ยไปเทใส่ให้อรรถวิทย์มันก็เป็นไปไม่ได้นะฉันว่านะ
ฮะ
แม้เขาจะเคยอยู่ในพวงเดียวกันคืออรรถวิทย์สกลธีบุญยอด
ครับ
ฉันที่ว่าเป็นไปไม่ได้ทางการเมืองเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าประชาธิปัตย์ไม่ส่งผู้การแต้มนะคุณจะสูญเสียผู้การแต้มเพราะเขาลงพื้นที่มาโดยตลอด
อืม แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็พูดมาเยอะไงเรื่องมารยาททางการเมืองว่าเขาไปเยอะถ้าตัวเองลงส่งเนี่ยมันก็
อันนั้นคุณก็ต้องบอกผู้การแต้มให้หยุดทำให้หยุดลงพื้นที่เมื่อวานซืนยังทำพลังหญิงกันอยู่เลยอ่ะในพื้นที่อยู่เลยนะคะและทีนี้เนี่ยส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยพูดว่าจะส่งคนลงผู้ว่ากทมเนี่ยบอกว่าหน้าตาดีอายุ41
ครับ ครับ
ปี
ครับ
การศึกษาดีคือเปิดมาร้องว้าวอ่ะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีกระแสข่าวว่าไปทาบทามคุณสันติธานเสถียรไทย
ครับ
ซึ่งเป็นบุตรชายของดร.สุรเกียรติเสถียรไทยให้ลงสมัครผู้ว่ากทมในนามพรรคก้าวไกล
ครับ
ซึ่งอันนี้ฉันก็ไม่เชื่อ ข่าวนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะตอนเที่ยง31เนี่ยเป็นข่าวที่ มีอันเดียวอ่ะที่เชื่อคือสกลธีจะลงผู้ว่ากทม
ครับ
ในนามพรรคการเมืองใหม่
ราชวิทย์จะลงหลักสี่
นะคะ และอัธวิทย์ลงหลักสี่อันนี้ใช่แต่อื่นใดเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะ
ครับ ครับ
คุณแม่ของคุณสันติธานเป็นใคร
ครับ ใช่ครับ
อย่าลืมนะแล้วถ้าคุณสันติธานเนี่ยไป อยู่ที่ก้าวไกลหรือคณะก้าวไกลโคกติคณะก้าวหน้า
ครับ
คุณแม่คุณสันติธานนี่งงเลยนะ
เพราะคุณแม่เขานี่มีแนวโน้มเรื่องจงรักภักดีสูงมาก
ไม่ใช่มีแนวโน้ม
จงรักภักดีอยู่แล้ว
เขาเป็นเลือดสีเดียวกัน
ครับ
เป็นเครือ
ครับ
เป็นวงวานบ้านเครือนะคะเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
และยิ่งคุณสุรเกียรติเสถียรไทยด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเธออันนี้ฉันมองในมุมฉันนะว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปก็มีข่าวให้ได้พูดได้จากันนะคะเพราะว่าคุณสันติธานเนี่ยเขาจะใช้
ฮะ
Facebook เนี่ยอธิบาย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการเงินการคลังเพราะเป็น financier ทำงานอยู่สิงคโปร์เนี่ยนะคะแล้วเก่งมากเรียนหนังสือก็เก่งด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือโปรไฟล์คุณสันติธานเนี่ยดีมากเลยนะครับจบปริญญาเอกเนี่ยทางด้านนโยบายเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปริญญาโททางรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่อเมริกานะครับแล้วก็จบปริญญาตรีปริญญาโททางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ LSE ก็คือ London School of Economics ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยด้านเศรษฐศาสตร์ที่ดังมากของที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราติดตามดูกันต่อไปกันละกันนะคะทีนี้มาดูเพจสชอนะคะเพจสชอเนี่ยเขาทำกิจกรรมเขาทำมอบรางวัลสชออวอร์ดครั้งที่1นะคะเขาอันนี้ก็เป็นรางวัลเขาฝากข่าวมาเราก็ ขอประกาศให้คุณสชอจะมอบโล่พร้อมเงินรางวัลให้กับคนที่เลือกว่าเป็นเพจที่ทรงอิทธิพลอันดับที่1แล้วก็บุคคลเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันดับที่1แล้วก็ให้คนโหวตประกาศผล 31 ธันวาคมตอน 5 ทุ่มนะคะแล้วก็ ประกาศผล เพจแล้วก็ผู้ทรงอิทธิพลมอบโล่รางวัล 10,000 บาทเนี่ยนะคะประธานผอ.สชอ.เนี่ยจะเป็นคุณวริศนันท์ศรีบวรธนกิติเนี่ยก็จะเป็นผู้ มอบรางวัลแต่ทีนี้
ครับ
ในกิจกรรมเฟ้นหาเพจที่สชอ.จะให้รางวัลเนี่ยนะคะคุณสุเทพศิลปะงามผู้บริหารดร.แอร์เนี่ยเขาเลยมอบเครื่องฟอกอากาศห้อยคอรุ่น limited 3 อัน
ฮะ
ให้กับผู้ที่มีบทบาทดีเด่น3คนที่สำคัญฉันเห็นสร้อยคออันนี้ที่เป็นแบบว่าอะไรนะกัน
เป็นที่ปล่อยประจุไฟฟ้าลบเพื่อประกันเชื้อโรค
เดี๋ยวนี้เป็นรูปเกจิอ่ะ
เป็นรูปสมเด็จโต
ใช่ค่ะ มีแล้วฉันบอกโอ้ตายละเดี๋ยวนี้เรามาถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ยเธอ
คืออันนี้ปล่อยทั้งกระแสไฟฟ้าประจุลบแล้วก็ปล่อยทั้งพลังพุทธคุณ
ใช่เธอ เป็นรุ่นนี้เลยเธอ ฉันเห็นแล้วฉันบอกโอ้โห นี่เรามาถึงวันนี้แล้วนะเรามีอายุมาถึงวันนี้ เมื่อก่อนต้องกราบไหว้นะ
อันนี้หลวงปู่ทวดนะแต่รูปเมื่อสักครู่เป็นรูปสมเด็จโต
อันนี้มีหลายท่านอ่ะ
อันนี้สมเด็จทวดอันนี้หลวงปู่สมเด็จโต
ค่ะ
<laughs> แสดงว่ามีหลายรูปหลายองค์
มีหลายองค์ค่ะมีหลายเกจิอะค่ะมีพระอาจารย์หลายเกจิค่ะ
อันนี้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะคะค่ะ มีอีกไหม
มีสองรุ่นหลวงปู่ทวดกับสมเด็จโต
อันนี้ให้ ฉันก็
มันตอนมันเป็นเชื้อโรคก็เป็นผี
ฉันไม่ทราบแต่ฉันแบบ ฉันก็แล้วก็แบบทำให้คนแบบ คลามดาวลงไหมอะ
ใช่ ก็สมเด็จโตท่านยังปราบแม่นาคได้เลยอ่ะทำไมจะปราบโอมิครอนไม่ได้
คนบันเทิงกลางคืนเตรียมเฮนะคะเงินเยียวยาคนบันเทิงกลางคืนเนี่ยจะเข้าบัญชีวันที่29ธันวาคมนี้ 5,000 บาทเป็นเวลา1เดือนนะคะ29ธันวาคมนี้นี่คุณสุชาติชมกลิ่น ในฉายาชมเก่ง
ชมเก่ง
<laughs> ชมเก่งนี่มาวันนี้ทุกคนออกมาจะเข้าประชุมครม.มีนักข่าวไปถามเรื่องฉายาทุกคนบอกดีชอบไม่เป็นไร กันเองมีนายกคนเดียวที่ไม่พูดนอกนั้นดีชอบไม่เป็นไรกันเอง ปีละหนคนกันเองเอาละค่ะ